สวัสดีค่ะ ชื่ออุ้มนะคะ อุ่นเรือนแซ่กังค่ะ ตอนนี้ก็ทำงานเป็น HR Data Analytics ค่ะ
ชื่อจุธามินตั้งมโนกุลนะคะ ตอนนี้ทำตำแหน่ง Business Data Analyst
เอฟานมาได้เหาะนะครับ ก็ปัจจุบันนะครับทำอยู่ในตำแหน่ง Data Scientist ครับ
ปพิชยาภูมิบุตร ชื่อเล่นชื่อต่าง ตอนนี้เป็น Cloud Engineer
ชื่อโมนะคะกมลพัฒน์แผ่นทองค่ะ ตำแหน่งก็คือ Device Infrastructure Officer ค่ะ
เป็นโครงการที่น่าสนใจแล้วรู้สึกว่ามีหลายหน่วยงานให้เลือก ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราได้มาฝึกงานที่เนี่ยก็คงเป็นโอกาสที่ดีของเราที่ได้มาเรียนรู้งาน พี่ๆทุกคนเนี่ยก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเราอะค่ะ แล้วเขาก็ให้คำแนะนำเราในเรื่องที่จำเป็นมากมายเลยค่ะ
รู้สึกว่าตัวเองโชคดีเหมือนกันค่ะ เพราะว่าถ้าเราแบบไม่ได้ลองเข้า The Bloom เราก็ไม่รู้ประสบการณ์ที่ AIS เลยเหมือนกัน ขอบคุณที่ตัวเองอ่ะกล้าที่จะแบบเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ AIS ค่ะ แล้วก็ทำให้รู้จักงานต่างๆ ได้รู้สิ่งที่เราไม่รู้แล้วเราได้ลองทำจริง ๆ
สำหรับผมนะครับโครงการ The Bloom ให้อะไรที่มากมายนะครับทั้งประสบการณ์ทั้งมิตรภาพนะครับได้ทำโปรเจกต์นี้นั่นมากมายครับตั้งแต่เข้าโครงการ The Bloom นะครับก็ได้เจอเพื่อนๆอีกหลาย ๆ คณะมากมาย ก็ตอนนี้ผมยัง contact อยู่ยังคุยกันอยู่เพื่อนๆก็ยังชวนไปกินข้าวยังได้พบปะกันอยู่ครับ
โครงการ The Bloom ก็ให้opportunity ที่ ให้มาทำงานกับองค์กร ใหญ่ ๆ ชั้นนำระดับประเทศ แล้วก็ นอกจากนั้นก็ยัง up skill ให้ ในหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ business หรือว่าเรื่อง technical skill ที่ได้จากการทำงานในแผนก
ก็คือประสบการณ์มันก็จะได้เรื่องของการทำงาน ความรู้ต่างๆ ที่มันไม่มีสอนในห้องเรียน มันจะต้องมาฝึกงานมันถึงจะได้สิ่งเหล่านั้นมาค่ะ
โครงการ The Bloom นะครับเป็นโครงการที่เราเปิดโอกาสให้น้องๆ นักศึกษาในสายงานที่เกี่ยวข้องกับดิจิทัลเทคโนโลยีหรือว่าเทคโนโลยีในอนาคตเนี่ยแหละนะครับ ได้เข้ามาทดลองปฏิบัติงานจริง สิ่งที่น้องจะได้พบเจอในระหว่าง Internship 10 สัปดาห์เนี่ยอันดับแรกได้ทดลองทำงานจริงในโปรเจกต์จริงแน่นอนนะครับอันดับ2ครับตลอดโครงการ 10 สัปดาห์เนี่ยก็จะมีช่วงเวลาที่เราจะมีการ up skill ในด้านอื่น ๆ ให้กับน้องๆ ไม่ว่าจะเป็น business skill แล้วก็เป็น people skill รวมถึง technical skill ต่างๆ ที่อาจจะเป็นตัวช่วยทำให้การทำงานของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนั้นแล้วนะครับน้องๆทุกคนที่ได้เข้ามาร่วมในโครงการ The Bloom เนี่ยหลังจากจบการศึกษาก็จะมีโอกาสได้รับเลือกเข้าเป็นพนักงานของ AIS
ก็อยากเชิญชวนน้องๆ ให้มาสมัครโครงการ The Bloom กันเยอะๆนะคะ
ได้ลองแล้วจะไม่เสียใจค่ะ
ถ้าหากว่าน้องๆคนไหนนะครับสนใจอยากเข้าร่วมบริษัทที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็มี Data ที่มีมากมายนะครับพี่แนะนำเลยว่า AIS นะครับย่อมเป็นหนึ่ง choice ที่ดีแน่นอนครับ
เข้ามาแล้วก็จะได้ประสบการณ์เยอะแยะมากมาย แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ๆเยอะด้วยค่ะ
อยากจะ ชวนน้องๆนะครับที่รู้ตัวว่าเราเนี่ยเป็นตัวจริงทางด้านดิจิทัลเทคโนโลยีให้สมัครเข้ามาในโครงการนี้นะครับสมัครมาเยอะๆเพราะว่าโครงการนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยได้รู้ว่าความรู้ที่เรามีนะครับที่เราพยายามร่ำเรียนมาเนี่ยเมื่อเทียบกับการทำงานจริงแล้วเนี่ยมันแตกต่างกันหรือมันเหมือนกันอย่างไรเราจะนำตรงไหนไปใช้ได้บ้างนะครับเพื่อเป็นการเตรียมตัวในเวลาที่เหลือก่อนที่น้องๆจะก้าวออกมาสู่โลกแห่งการทำงานของจริงหลังจากเรียนจบการศึกษานะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันครับ